กราบสวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชม พามาเบิ่งเอ่อกกไม้ผลไม้รากไม้พี่น้อง กกบักเขียบมึงออกมากผลิตดอกออกผลเลย เขียบ น้อยนา นี่บักแขวงบักเครือเครือแขวงเครือพวง น่ะดกได้พี่น้องเอ้ย ดกดก เขียบ สามปี ปลูกมาได้สามปี ว่าสิบ่ออกมากโอ้พู้นน่ะดกขนาด ปลูกก็ ปลูกยามแล้งพู้นละรดน้ำรดหยังใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยูเรีย อืมกล้วย กล้วยน้ำว้า งามกำลังงาม ออกปีพี่น้อง เครือนะผู้ ค้ำใส่หลังคาเลย <coughs> เสานี้พี่น้องปลูก หกสิไข่ มะกรูด ทุเรียนอันนี้ มีกะเพรา ชม ต้นบักนาวก็ดกดก ดกขนาด ก่อนสิปลูกก็ เอาไปเอาดินนั่นแม่น้ำโขงมา มาแล้วก็ใส่ท่อ ขนดินใส่เอาเอ่อ ขี้งัวใส่ พื้นมันแล้วก็ เอาดินกบ ดินใส่ให้มันเต็มแล้วก็ขุดขุดแล้วก็เอา ต้นบักนาวลงพี่น้องแต่แรกๆผู้งามขนาดพู้นนะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย อุ่นอัน ข้าวต้มไว้พี่น้อง อุ่นข้าวต้มไว้ ปิดก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมมัน กกบักหุ่งพี่น้อง ส้มต้นบักหุ่ง ส้มต้นบักหุ่งจะมาเกลือปลาดุกเด้อาหาร ค้ำได้ค้ำไว้พี่น้องอันต้นบักนาวก็ดี ว่าบ่ได้กินง่ายได้ปลูกก็ดิเปิดใส่พุ่นใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ดก แต่ละต้นแต่ละต้นบ่ได้ของง่ายพี่น้องปลูก เพื่อเพิ่นสิออก ได้กินผลเพิ่น ได้กินมากกินผล เอาเครือออกเลย ดึงเครือดึงหยังออก รดน้ำใส่ปุ๋ย ดูแล จั่งสิได้กินได้ ถ้าเราปลูกแล้วเราทิ่มบ่บ่สนใจก็ส่ำนั้นแหละบ่ได้กิน บักหุ่งคือกัน ต้นนี่พี่น้องมันเหลืองก็เลยตัด กำลังแตก แตกเอ่อยอดออกใหม่ มันฝนตกหลายมันเลยเหลืองใบเหลืองเลยตัด ตัด ปลูก ปลูกแต่ละอันก็หวังผลผลิตนั่นแหละ บ่ได้ปลูกแล้วก็ทิ่ม รดน้ำรดหยังได้พี่น้องเอ้ย ตัดตัดหญ้าตัดหยังสิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดก่อน ยังบ่ว่าง ก็จักสิถ่ายหยังลงพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็ดี ส่วนมากก็ถ่ายอัน ปลูกต้นมงต้นไม้นี่ล่ะ ให้ลูกหลานเบิ่ง ต้นนี้ล้มเอ็นลงพี่น้อง เป็นต้นมะฮุ่งเตี้ย นี่กล้วยตานีอันนี้ กล้วยตานี เอามาตำยายอันนะผู้ยายปอง ต่ำ บักหุ่ง ว่าเพิ่นสิบ่สูงบ่ใหญ่ปานนี้พี่น้องบักหุ่ง บักหุ่งบักกอก ขนุน ผักอีเลิศ ไผมักนี่พี่น้องใบกระท่อมได้นี่ ต้นใหญ่ต้นสูง มาเอาเด้อไผอยาก หน่อข่าพี่น้อง เดี๋ยว มาวางจากเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดลกเอาซะก่อน มาก็ลกเอานี่มันยังบ่เกิดอีก โอ้ หน่อข่า คักแต่ต้นกระท่อมนี่แหละนะ คุณนะ สูง บันไดขึ้นมาเอาพี่น้อง มันมาบ่ตัดเด้อ ถ้าตัดแล้วมันใบบ่งาม ปล่อยมันยาวสูงขึ้นไปเลยนะ นี่ ให้มันสูงขึ้นไปเลย สูงขึ้นไปรับแสงถ้าเราตัดแล้วมันสิบ่รับแสงพี่น้องใบมันสิบ่ดก ใบบ่หลาย ขนุน ออกมาเลยกูบักหุ่งเออกุกอันบักหมี นี่ต้นนี่พี่น้องบักหุ่ง โอ้ย ทีแรกก็ว่าเพิ่นสิบ่งามปานนี้ ปลูก ใส่ฝุ่นขี้งัว ส่วนมากบ่เอาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเคมี ใบยานางยานาง เครือยานางพี่น้อง เอาง่ายๆเลย บักหุ่งก็จับปิดเอาเลย อีเลิศ มักเมาบ่นี่ใบกระท่อม แต่ว่าบ่ได้กินได้ผม บ่ถือกัน ปลูกไว้ ปลูกไว้พี่น้องเพิ่น ผู้เพิ่นจะกิน ต้นนี่มันใกล้น้ำพี่น้องนี่บักหุ่งต้นนี้ สงสัย สิ ทนอยู่บ่ ต้นนี้ก็งามอยู่ต้นนี้พี่น้อง บักหุ่งยาวไปต่ำต่ำคู่มือบักหุ่งแซ่บ ปลูก ที่แรกก็ อึดอะไรบักหุ่งปีกายนี่ ว่าจากตำบักหุ่งเลยไปซื้อแล้วรถตลาดพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาด ไปซื้ออยู่ตลาดแล้วก็ขายให้หน่วยละสี่สิบบาท ก็เลยว่าฮะบักหุ่งนี่คือหน่วยละสี่สิบ มีนะหน่วยละ สาวหน่วยละสี่สิบหน่วยละสามสิบห้า ก็เลยกลับมาก็เลย ตัดสินใจไปเลาะซื้อเบียร์มาพี่น้อง ไปเลาะซื้อเบียร์อยู่แสนพันกับอยู่ดอนหงมา เบียร์ละสิบบาท หมดวังร้อยนี่ล่ะ บ่นึกบ่ฝันพี่น้องสิได้ ออกผลผลิต ดกป่านนี้ หน่วยน้อยๆหน่วยละสามบาทหน่วยละสามสิบห้าสี่สิบ มาปลูกเบิ่งพี่น้องผู้ ปลูกเอาเองเลย ใส่พุ่นใส่ปุ๋ย ลงมือเลย ดกนี่กกนี่มันกำลัง ก่อไผ่พี่น้องก่อไผ่ขึ้นมา กวมเพิ่น นอค่า ไผ่อันนี้ก็ ว่าจะตัดอยู่แต่ล้มใส่ตะเฮือน ไปพี่น้องบัดนี้สิไปเบิ่ง ปลาดุก บักละมุดก็ออกแล้วบักละมุด ไปเบิ่งเอ่อ เลี้ยงปลาดุก เออว่างอีจังตัดหญ้าพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดเล่นไป บ่มีงานมีหยังก็ดีนี่ เครือหม้อน้อย ขึ้นไปผู้เทิงๆผู้ ปีนเอาบันไดก็มี <coughs> สิไปเกลือปลาดุกพี่น้อง เลี้ยงเล่นไปนี่ละ ท้องให้ท้องจู้ ให้อยู่นา ชมทุ่ง เข้าก็งามได้พี่น้องเข้าก็ดีได้กินอยู่ดอก โคกแน่จักหน่อย <laughs> หาเกลือปลาดุกก่อน ปลาดุกปลาดุก เบิ่งท่ากินละ เอาบ่ให้หลายพี่น้องยันน้ำเน่า กินพอส่ำอิ่ม ลูกกล้วยเครือนี่ ถ่ายแล้วถ่ายอีกกล้วยเครือนี่ อืม มีหยังเฮ็ดแหน่ว่างๆนอนอยู่ซื่อๆเบิ่งดูนี่ ไปปิ้งนี่ก็ได้การเลยเด้นี่ ไปทอด ปิ้งไปทอดพี่น้อง เครือนี่พุ่นนะ โกข่า โกข่า กูหากินแล้ว อืม คือว่า หลายได้ห้าสิบตัว อืมโอ้ บ่ให้หลายน้ำเน่า อืม หน่อข่าพี่น้องเบิ่งกล้วย งามงาม จะลงทางนี้แหละนี่มันมีอัน ทางลง ต้นม่วง ผักเพลวอะนะ ใบเตย ใบเตย ผักกูด ย่างเล่นไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีเวียกมีงานหยัง ไปอยู่อันแบบ จ้องแต่โทรศัพท์อะไรก็ ปวดสายตา ย่างชมกุกงอกกุกไม้ถ่ายคลิปไป เล่นไป เอาไปจ้องโทรศัพท์หลายมึนหัว ชมบักหุ่ง เพื่อสิได้กินมากก็บ่ได้ของง่ายพี่น้องเอ้ย หลายเดือนอยู่สามเดือน ออกมาก สามเดือน มันก็ปลูก บักเพชรดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองกำลัง เคอันนี้พี่น้องทางนี้กำลังสีทาง เดี๋ยวแดดๆซะก่อนยัง ครึ้มอยู่ พริก ดอกแคก็ สูงหลายก็ตัดลง ดอกดาวเรือง กำลังออกดอก ไปบูชาพระพี่น้อง ของสีไข่กับมัดไว้บึง หุกกระโดดสิตัดเอาใบออกอยู่ ผักกระถางอันนี้ปลูกใส่กระถาง ยามนี้มันฝนตกพี่น้องปลูก ปลูกใส่กระถางไว้ มันจัง บ่เปื่อยหั้นนะ มาปลูกกันใส่ดินแล้วมันจะ ซุ่มชื้นโพดเปื่อยบ่งอก ขนาดใส่กระถางนะพี่น้องบ่จะงามปานใด เปื่อยหดน้ำมันบ่แม่นยามมันพี่น้อง ต้องยามแล้งเราจะปลูกผัก พริกอันนี้พริกสีม่วงเบิ่ง พริกสีม่วงเพาะไว้พี่น้อง พริก ที่มันเป็นสีม่วง เพาะปลูกไว้ ปลูกเล่นๆไป ว่างๆบ่มีงานมีหยังเบิ่งว่านไปพี่น้องนี่ แข้งขุมมัน ผักกาดกาด ปลูก วาดเล่นไปหั่นละ ผักเพลวก็ งาม กะเพราโหระพา ใบอีตู้ ออกเองอันนี้ ผักปังพี่น้อง อันนี้อัน พุทธรักษาด่างอันนี้ มะยม ดอกผักอีตู้พี่น้องดอกดาวเรืองก็กำลังงาม ปีหนึ่งแต่ดอกดาวเรืองอัน มะกรูด บักเพชร นี่เขือพี่น้องเบิ่ง เขือนี่ เอ่อถั่วพู เขือ กำลังออก ได้กินเลยพี่น้อง กินมาก กล้วยหอมทอง น้องสิเอาเด็ดเอาดอกไม้พี่น้องไป บูชาจักกู้หนึ่ง ไปบูชา งามงามดอกดาวเรือง